สวัสดีครับป๊อปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมอยากจะหยิบยกนะครับเอาน้ำหอมนะครับตัวดังตัวหนึ่งนะครับมารีวิวนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เป็นน้ำหอม niche brand นะครับจากประเทศตุรกีนะครับซึ่งได้รับกระแสยอดนิยมมากๆนะครับในบ้านเราตอนนี้นะครับ จะเป็น niche brand จากบ้านไหนนะครับแล้วก็รุ่นของอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับก็ เรามาเริ่มกันเลยครับก็สำหรับ niche brand นะครับ ที่เป็น niche brand ตัวดังจากประเทศตุรกีที่ผมจะนำมารีวิวก็คือเจ้า Hacivat ตัวนี้นะครับ by Nishane เป็นน้ำหอม niche brand ครับตัวดังนะครับจากบ้าน Nishane นะครับซึ่งเจ้า Hacivat ตัวนี้ได้จัดอยู่ใน line collection อย่าง Shadow Play นะครับ เจ้าน้ำหอม Nishane Hacivat คนนี้ก็จัดอยู่ในประเภทของน้ำหอม Chypre Fragrance นะครับก็เป็นน้ำหอมที่มีต้นกำเนิดแถวประเทศไซปรัสนะครับก็คือพูดง่ายๆครับก็คือตามบ้านเราก็คือเรียกน้ำหอมกลิ่นนี้ว่าน้ำหอมกลิ่นออกแขกๆอะครับเออประมาณนี้ แล้วก็สำหรับเจ้า Hacivat คนนี้นะครับก็ใครหลายๆคนนะครับก็ยกย่องให้กลิ่นของมันมีกลิ่นของความเป็นยูนิเซ็กอยู่ในขวดนี้ด้วยนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็คือ มันมีความเป็นแมนเยอะกว่านะครับความเป็นผู้หญิงนะครับก็คือผมยกให้ความเป็นผู้ชาย แปดสิบ แปดสิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออ สำหรับผู้หญิงคือผมให้น้อยมากก็คือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ด้วยเนื้อกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับเจ้า Hacivat by Nishane คนนี้ ก็ทำให้ เจ้าน้ำหอมคนนี้เข้าไปอยู่ในใจใครหลายๆคนได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับสำหรับเจ้า Nishane Hacivat คนนี้นะครับก็ได้ออกวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโดยมีขนาด ที่ผม ได้เห็นผ่านหูผ่านตานะครับก็มีอยู่สองขนาดด้วยกันนะครับก็คือขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับราคาก็ จะอยู่ประมาณ สี่พัน กลางๆครับเออประมาณนี้แล้วก็ส่วนขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับราคาก็จะวิ่งอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆได้มั้งครับประมาณนี้เออ สำหรับเจ้า Hacivat คนนี้นะครับก็เป็นผลงานการรังสรรค์กลิ่นของคุณฮอเกลีนะครับก็เป็นผู้รังสรรค์กลิ่นของเจ้า Hacivat คนนี้ขึ้นมาครับก็เจ้า Hacivat คนนี้ก็มีกลิ่นไปในโทนแบบเป็น woody นะครับแล้วก็ตัดด้วยความเป็น citrus นะครับเป็นความ citrus ที่แบบสดชื่นนะครับและแต่งแต้มด้วยความเป็น fruity นะครับซึ่งให้ความรู้สึกแบบชุ่มฉ่ำมากๆนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เรามาดูเรื่องโน้ตกลิ่นของมันแต่ละ layer ของเจ้า Hacivat ขวดนี้กันดีกว่านะครับ ว่าโน้ตกลิ่นของมันแต่ละ layer ของเจ้า Hacivat ขวดเนี้ย มันมีโน้ตกลิ่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ top note กันดีกว่านะครับสำหรับ top note ของเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับ ก็มี Pineapple นะครับ แล้วก็ Grapefruit นะครับ แล้วก็ Bergamot นะครับ แล้วก็ middle note นะครับ ก็เป็น Patchouli นะครับ แล้วก็ Cedar นะครับ แล้วก็ Jasmine นะครับ ส่วน base note ของเรานะครับ ก็จะมี Oakmoss นะครับ แล้วก็มี Woody Note นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เรามาดูกลิ่นของมันดีกว่านะครับ ว่ากลิ่นของมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ เท่าที่ผมได้ฉีดที่ข้อมือด้านนี้ไปแล้วนะครับ ก็กลิ่นของมันนะครับ ก็คือเปิดมาเป็นกลิ่นแบบมะกรูดนะครับ เป็นกลิ่นมะกรูดแบบฉุนๆนะครับ เออเหมือนผิวมะกรูดที่แบบ ยังไงอะขมๆนะครับ เออแล้วมีความซ่าอยู่ในตัวนะครับ ก็คือว่า แล้วก็อีกอย่างยังมีความสดชื่นด้วยนะครับ เออเป็นกลิ่นที่แบบอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ ตอนช่วงเปิดนะครับ แต่ว่าพอหลังจาก กลิ่นของเจ้าเบอร์กามอตอ่ะได้ drop ลงไปแล้วนะครับ ก็จะมีกลิ่นของ เกรปฟรุตนะครับขึ้นมาแบบเด่นเอามากๆนะครับ แล้วก็อีกกลิ่นนะครับก็คือกลิ่นของสับปะรดนะครับ ก็คือเป็นกลิ่นที่รู้สึกตั้งแต่ห้วงแรกนะครับ ที่ฉีดก็คืออาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนเหมือนตอนที่แบบ ฉีดตอนแรกๆนะครับ แต่มันเริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ โน้ตกลิ่นอย่างเจ้ามะกรูดนะครับเออผิวมะกรูดได้ drop ลงไป แล้วก็มีความเป็นเกรปฟรุตขึ้นมา แล้วก็มีความสับปะรดขึ้นมาเรื่อยๆ สับปะรดจะเด่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็คือว่ามันจะไล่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 ลงไปนะครับ ก็คือให้ความแบบ เป็นเกรปฟรุตแล้วก็ความเป็นสับปะรดนะครับ ที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความเป็น fruity เข้ามาแบบตัดให้ความเปรี้ยวอมหวานได้อย่างดีมากๆนะครับ เป็นอะไรที่แบบ blend กลิ่นช่วงแรกๆเนี่ยครับเข้ากันได้อย่างลงตัวเอามากๆนะครับ ก็คือแบบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นอ่ะสดชื่นเอามากๆนะครับ ก็คือว่าถ้าอยู่ในที่ที่ร้อนๆคือแบบผมรู้สึกแบบโอ้ fresh นะครับมันมีความ fresh มากๆนะครับเอออาจจะไม่ได้ fresh แบบน้ำหอมแบบ สาย citrus ที่ว่าหนักๆนะครับ แต่ว่ามันมีความ fresh ของเกรปฟรุตมันมีความ fresh ของเบอร์กามอตมันมีความชุ่มฉ่ำของสับปะรดอะครับก็คือว่ามัน มันโอเคมากๆนะครับสำหรับช่วงแรกๆนะครับ ก็พอมาช่วงกลางๆนะครับ ก็กลิ่นมันเริ่มแบบ ความเกรปฟรุตก็คือแบบเริ่มนุ่มเริ่มละมุนขึ้น ซึ่งกลิ่นช่วงนี้ใครๆหลายๆคนนะครับก็เขาก็ให้ยกขึ้นมาแบบ เทียบเคียงกับเจ้า Creed Aventus คือกลิ่นช่วงนี้ก็คือกลิ่นมันจะคล้ายๆเจ้า Creed Aventus ขวดนี้นะครับ ก็ เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็ผมรู้สึกได้นะก็คือกลิ่นมันคล้ายๆกันนะครับเออมัน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันคล้ายๆกันนะครับ ช่วงที่ว่า กลิ่นมันเริ่มแบบว่าละมุนละมุนแบบละมุนลงอ่ะก็คือแบบกลิ่นมันเริ่มแบบไม่ได้แบบ แหลมเหมือนช่วงเปิดนะครับเออหรือว่ามันแบบมีความช้าเหมือนช่วงเปิดอ่ะก็กลิ่นมันจะแบบออกเป็นละมุนละมุนแต่ว่าถามว่าความละมุนนี้มันสู้เจ้า Creed Aventus ขวดนี้ได้หรือเปล่าผมว่ามันสู้ไม่ได้นะครับสำหรับเจ้า Creed Aventus ขวดนี้ก็คือว่า มันไม่มีตัวไหนเทียบได้เลยครับสำหรับ กลิ่นโคลนทั้งหมดที่ที่โคลนมานะครับก็คือผมยกให้เจ้า Creed Aventus อยู่เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลอยู่แล้วนะครับก็ ก็สำหรับที่ใครมี Creed Aventus นะครับก็ ก็ถ้าใครอยากจะลองพิสูจน์ก็ก็ลองไปหาเจ้าตัวเนี้ยมาดมดูได้นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าระหว่าง Creed Aventus กับเจ้า Nishane Hacivat คนนี้นะครับช่วงกลางๆนะครับก็มันมีความละม้ายคล้ายคลึงเหมือนที่ผมพูดจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็พอสักพักนะครับก็พอน้ำหอมเริ่ม die down ลงไปแล้วนะครับก็ เริ่มแบบมีความติดผิวมากขึ้นนะครับก็คือว่ากลิ่นของมันอ่ะก็คือแบบจะเริ่มแบบ soft ลงก็คือมีความสะอาดมากขึ้นนะครับมีความ clean มากขึ้นแล้วก็มีความเป็นไม้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ ยังมีความเย็นๆอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ ยังมีความเป็นเป็นเหมือนกับว่าอะไรนะเหมือนมันแนว earth tone นะครับกลิ่นของมันอ่ะเออแล้วก็ตัดไปด้วยความเป็นสับปะรดที่ยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีความเกรปฟรุตที่ตามลงมาเป็นห่างๆนิดๆนะครับก็ยังให้อารมณ์ที่แบบโอเคมากๆนะครับเป็นผู้ชายที่แบบดูแบบดูเท่ครับแล้วก็ดูสุขุมนะครับดูแบบ ยังไงอะดูแบบคลาสสิกอะครับเออคือกลิ่นกลิ่นเนี้ยมันเป็นแบบกลิ่นออกแนวนั้นเลยครับก็คือว่า มันเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งอะที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับใช้ในฤดูร้อนของบ้านเรานะครับก็ สำหรับเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับแต่ว่าถามว่าถ้าใช้ในอากาศเย็นๆจะได้ไหมก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเออด้วยเนื้อกลิ่นของมันก็อาจจะมีความฉุนเล็กน้อยนะครับถ้าใช้ในอากาศร้อนๆมันจะรู้สึกแบบสดชื่นเอามากๆนะครับสำหรับเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับ โอเคครับต่อมาเรามาดูด้าน performance ของเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ อ่า performance ของเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้ครับก็เรามาพูดถึงเรื่องการติดทนกันก่อนดีกว่าครับก็การติดทนนะครับก็มันทำได้ดีมากๆนะครับมันอยู่ได้ประมาณ ฉีดไปอย่างเงี้ยตอนช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยฉีดไปอ่า สี่ถึงห้า หกสเปรย์อย่างเงี้ยก็คือมันสามารถอยู่ได้ถึงเย็นเลยนะครับก็คือกลิ่นของมันอ่ะก็คือจะมีความคงทนแบบ อย่างน้อยๆอ่ะก็คือสิบชั่วโมงเลยนะครับแต่ผมยกให้เป็นสิบสองชั่วโมงอาจจะสิบสองชั่วโมงบวกด้วยซ้ำนะครับก็ สำหรับเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับ ก็สำหรับการกระจายตัวก็ยังทำได้ดีมากๆอีกเช่นกันนะครับก็การกระจายตัวก็อยู่ระยะการกระจายตัวก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับก็ การกระจายตัวของมันก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับผมยกให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าใครที่เดินผ่านตัวผมไปถ้าวันไหนผมใช้กลิ่นกลิ่นนี้ครับคือแบบมันมีกลิ่นที่แบบ ออกเป็นแบบออร่าแบบแรงๆมากนะครับรอบๆตัวผมนะครับก็คือมันเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมที่จะปะทุอยู่เรื่อยไปนะครับก็คือว่ากลิ่นของมันจะมีความเป็น smoky มีความแบบ ยังไงมีความเป็นควันๆนะครับเออออกแบบกระจายเป็นออร่ารอบตัวเราไปเรื่อยๆครับซึ่งเหมือนกับระเบิดเวลาที่ถ้าเราร่างกายเราเราเรามีความร้อนเออเราเหงื่อออกเงี้ยกลิ่นของมันก็จะยิ่งแบบทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Nishane Hacivat คนนี้นะครับก็คือว่ามันเป็นน้ำหอมตัวนึงนะครับที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะสำหรับใช้ในหน้าร้อนมากๆนะครับโอเคครับต่อมาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับ ว่าสามารถใช้ฉีดไปไหนได้บ้างนะครับก็สำหรับผมนะครับเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้ครับสามารถฉีดไปทำงานออฟฟิศได้อย่างสบายนะครับเข้าออฟฟิศได้อย่างสบายเลยครับแต่ก็เบาสเปรย์ลงสักนิดนึงครับสัก สามถึงสี่สเปรย์ก็โอเคแล้วนะครับหรือว่าจะไปแบบหน้าไซต์งานก็ได้นะครับก็คือว่า คือแบบ ได้นะครับเออกลางแจ้งนี่คือแบบโอเคมากๆครับคือว่าฉีดถึง ห้าหก สเปรย์นี่คือจบให้ความรู้สึกสดชื่น re energy ของคุณด้วยแล้วก็อีกอย่างทำให้คุณรู้สึกแบบปลอดโปร่งมีความแบบชุ่มฉ่ำมีความสดชื่นมีความสะอาดอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ ถามว่าในวันหยุดพักผ่อนใช้ได้ไหมก็คือผมว่ามันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะครับไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวทะเลนะครับที่คุณต้องการความสดชื่นแบบมีมิติที่มากขึ้นนะครับแล้วก็หรือว่าคุณจะไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ไปแคมปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือว่าคุณใช้ตัวนี้ได้หมดนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือว่า คุณฉีดไป เที่ยวแบบตามสถานที่แบบตามห้างเงี้ยก็คือว่าโอเคนะครับ ถ้าฉีดไปผับเหรอครับก็คือว่า ก็ก็ฉีดได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าคุณฉีดไปเดทก็ ผมว่าก็ก็โอเคไปอีกแบบนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องดูนะครับว่าผู้หญิงของคุณนะครับว่าชอบกลิ่นในโทนที่แบบเออมีความเป็นสับปะรดมีความเป็นเกรปฟรุตที่แบบฉุนๆแรงๆหรือเปล่ามีความเป็นเบอร์กามอตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าว่าแฟนคุณไม่ชอบหรือว่าคนที่เป็นคู่เดทของคุณไม่ชอบก็อาจจะทำให้กลิ่นนี้ไปสร้างความรำคาญของคู่เดทของคุณก็ได้นะครับหรือถ้าคู่เดทของคุณที่ชอบกลิ่นแบบแนวแบบออกเกรปฟรุตออกเกรปฟรุตแบบเนี้ยก็คือแบบก็คือแบบสับปะรดจ๋าๆอย่างเงี้ยก็คือผมแนะนำเลยครับสำหรับเจ้า Nishane Hacivat คนเนี้ย โอเคนะมันเหมาะมากๆครับ ถามว่าไปเล่นกีฬาเล่นยิมได้ไหมก็คือว่า ก็คือผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับด้วยความฉุนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าใครคิดจะใส่นะครับว่ามันก็ใส่ได้นะครับสำหรับเจ้ากลิ่นนี่คือคือใส่ได้หมดอยู่ที่สเปรย์นะครับว่าเราจะใช้กี่สเปรย์นะครับก็คือว่า ก็คือว่าเป็นน้ำหอมขวดหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ง่ายมากๆนะครับในหน้าร้อนนะครับก็คือ ก็คือมันต้องมีอะครับเออขวดเนี้ย แต่สำหรับวัยเรียนนะครับผมไม่แนะนำนะครับก็คือเพราะว่าด้วยราคาของมันอาจจะมีความแรงไปสักหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับก็คือว่า ไม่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 โอเคดีกว่าผมไม่แนะนำดีกว่านะครับช่วงวัยเรียนนะครับก็คือไปพ้นช่วงวัยทำงานเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเจ้าน้ำหอมคนนี้มันเหมาะเอามากๆนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะ นำมาลงนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับใครที่ชอบเจ้า Nishane Hacivat ขวดนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ see you next time ครับบ๊ายบาย